สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิชดา สุธาวา
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิภาดายมรัตน์ รหัสนักศึกษา 65414401023 สาขาคอมพิวเตอร์ศึกษา วันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้แอป Easy Note ในระบบปฏิบัติการ Android ค่ะ จะสอนตั้งแต่วิธีการดาวน์โหลดและการใช้งานเบื้องต้น แนะนำว่าแอปมีฟังก์ชันอะไรบ้างค่ะ ก่อนอื่นให้เราไปที่ Play Store เพื่อดาวน์โหลดค่ะ โอเค พิมพ์คำว่า Easy Note ในช่องค้นหาค่ะ แล้วก็กดติดตั้ง อันนี้เราติดตั้งไว้แล้วนะคะ มันจะมีปุ่มติดตั้งให้เรากดไปเลยนะคะ พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นแอปที่หน้าหลักของเมนูของเราค่ะ เราจะไปดูวิธีการใช้แอปกันนะคะ กดเข้าไปในแอปเลยค่ะ โอเค พอกดเข้าไปแล้วมันก็จะขึ้นหน้านี้นะคะ ถ้าเราต้องการเพิ่มโน้ตหรือจัดตารางเวลาประจำวัน หรือการจดบันทึกอะไรต่างๆ ให้กดไปที่ปุ่มบวกตรงนี้ค่ะ ต่อมาเราจะมาสอนวิธีการทำตารางเวลาประจำวัน หรือ list สิ่งที่ต้องทำในวันพรุ่งนี้นะคะ ให้เรากดเพิ่มหัวข้อ พิมพ์วันที่ ต่อมากดที่เครื่องหมายถูกด้านล่างเพื่อเพิ่มรายการค่ะ และเพิ่มสิ่งที่เราต้องทำในวันพรุ่งนี้นะคะ เราจะมาใส่ตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงก่อนนอนของวันพรุ่งนี้ค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราพิมพ์
ของเราก็จะเป็นตื่นนอน6 โมงนะคะ ตื่นนอน แล้วก็7 โมงอาบน้ำกินข้าว8 โมง 30 8 โมง 30ทำงานบ้าน ไม่ใช่ทำงานบ้าน9 โมง9 โมง 30อ่านหนังสือ เที่ยงตรงกินข้าว แล้วก็ตอนบ่ายไปมหาลัย สมมตินะ บ่าย 4 โมงกลับบ้าน บ่าย 5 โมงไปขายของ แล้วก็1 ทุ่มกลับบ้านอีก ทุ่มครึ่งอาบน้ำกินข้าว แล้วก็2 ทุ่มครึ่งอ่านหนังสืออีกอ่านหนังสือ แล้วก็4 ทุ่ม 4 ทุ่ม 50เราจะเข้านอนนะคะ
ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ตารางประจำวันเรา สมมุติว่าเราทำเสร็จแล้ว เราก็จะกด ตรงช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ เพื่อ ทำยืนยันว่าเราทำตรงนี้เสร็จแล้ว แล้วก็กดไป มันก็จะขีดค่าแบบนี้ สมมติเราทำเสร็จหมดแล้วนะคะ มันก็จะ นี่นะคะ นี่ทำเสร็จหมดแล้วก็จะหน้าตาประมาณนี้ค่ะ ข้างล่างเราสามารถเพิ่มรูปภาพหรือว่า ใส่ข้อความเสียงได้นะคะ เราจะลองเพิ่ม เสียง
ตรงนี้เราก็สามารถลองพูดได้นะคะ แล้วก็ใส่เสียง ได้เลย ค่ะก็ ฟังก์ชันต่างๆก็จะมี เยอะนะคะ ก็ให้เราลองเล่นกัน ในตัวโปรแกรมตัวแอปพลิเคชันดูนะคะ ก็จะมีแบบว่าให้สมัคร VIP อย่างนี้ด้วยนะคะ VIP ก็จะ ปลดล็อกในเรื่องของ เพื่อภาพพื้นหลังของโน้ตอย่างเงี้ยค่ะ สามารถเพิ่มรูปถ่าย หรือว่า เพิ่มรูปที่เราถ่ายไว้ แล้วหรือว่าถ่าย สดๆเลยตอนนั้นเลยก็ได้นะคะ <laughs> อันนี้เราก็จะลองเพิ่ม ลบก็ได้นะคะ ลบ โอเค ถ้าสมมุติเราอยากแบบว่าเพิ่มโน้ตเขียนโน้ตอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเขียนได้เหมือนกันนะคะ สามารถปรับขนาดแปรงของปากกาดินสอ ก็ได้นะคะ อันนี้ว่าเราจะมาลอง เขียนโน้ตหรือว่าวาดภาพนะคะ สามารถวาดภาพประกอบโน้ตได้นะคะ น่ารักมากๆเลย อันนี้วาดเป็น ภาพเบสิกตั้งแต่ สมัยประถมนะคะ ภูเขาพระอาทิตย์ แล้วก็ บ้านนะคะ เราจะลองบันทึกไว้ แล้วก็เราสามารถเลือกหน้ากระดาษได้นะคะ เลือกเป็นธีม โอ้ น้องหมา น่ารักมาก ลองเลือกกันดูนะคะ มีเยอะมากๆเลย ตรงนี้ก็จะสามารถเปลี่ยนฟอนต์ได้นะคะ ไม่ใช่ฟอนต์แบบฟอนต์ลำค่ะ <laughs> คนละฟอนต์ อันนี้เราก็สามารถเพิ่มโน้ตได้ เขียนเป็นเขียนแบบลายเส้นก็ได้ หรือว่าเขียนแบบใช้ฟอนต์สำเร็จรูปก็ได้นะคะ เสร็จแล้วก็ติ๊กถูกค่ะ ก็จะมาเพิ่มหน้า ตรงนี้เป็น VIP นะคะ เราสามารถสมัครเพื่อที่จะปลดล็อกฟังก์ชันตรงนี้ได้นะคะ แต่ว่าในที่นี้เราเป็นสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ซึ่งมันคุ้มมากๆนะคะสำหรับถ้าใครใช้แบบว่าระบบ iOS หรือว่าพวก Android ก็ได้ แต่ว่าเป็น iPad หรือว่าสมาร์ทโฟนรุ่นใหญ่ๆหน่อย ก็คือหน้าจอใหญ่ๆหน่อย มันจะง่ายต่อการใช้งาน อันนี้เป็นแบบว่าตั้งเวลาตารางเวลาประจำวันนั้นๆได้ด้วยนะคะ อันนี้คือเราก็สามารถเลือกเป็นวันที่ต่างๆ ที่เราต้องการที่จะเขียนโน้ตไว้ สมมติเราเลือกเป็นวันที่ 29 สิงหา แล้วก็สามารถพิมพ์โน้ต หรือว่าสิ่งที่เราต้องทำในวันนี้ได้นะคะ แล้วก็ลองเขียนลองเล่นกันดูนะคะ แล้วก็ list รายการที่ต้องทำในวันนั้นเพื่อที่เราจะไม่ลืมนะคะ สามารถบันทึกวันเกิดเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ มีแบบว่าปฏิทินย้อนหลังแล้วก็ปฏิทินในอนาคตนี่ค่ะค่ะก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ให้เราก็ไปลองดูว่ามันมีเมนูอะไรบ้าง ซึ่งมันก็เยอะนะคะ ตรงนี้จะเป็นการซิงค์ข้อมูล ซึ่งอาจจะใช้เป็นบัญชีอีเมลนะคะ ถ้าเราอยากซิงค์ข้อมูลกลัวข้อมูลหาย เราก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะนี่จะเป็นการแจ้งเตือนเราจะลองเล่นๆดูนะคะ เพราะว่าเราก็ยังมือใหม่อยู่เหมือนกันค่ะ แต่ว่าเห็นว่ามันใช้งานง่ายนะคะ จริงๆแล้ว แล้วก็สะดวกมากๆ ลองจิ้มๆเล่นดู เราสามารถลบหรือว่าแชร์โน้ตก็ได้นะคะ หรือว่าเราสามารถล็อกโน้ตได้ด้วยนะคะแล้วก็ตั้งเป็น รหัสผ่านที่ มีแค่เราที่จำได้ หรือว่า รหัสผ่านส่วนตัวของเราค่ะ เพื่อที่จะล็อกโน้ตไม่ให้คนอื่นแบบว่า เข้าถึงโน้ตที่เราจดไว้ได้ สมมติว่าเป็นโน้ตส่วนตัวเนี่ยค่ะ ก็ใส่รหัสก็เขาให้ตอบอะไรแล้วก็ ลองตอบไปนะคะ อาหารโปรดของคุณคืออะไร ลาบนะคะ ค่ะก็ตอบไปนะคะ เวลาจะเข้ารหัส เขาก็จะให้เราใส่รหัสนะคะ ถ้าเราใส่ผิด เราก็ใส่ใหม่นะคะ แต่ถ้าใส่ผิดอีกทีก็คือต้องไปตอบอาหารที่ชอบก็คือลาบนะคะ อันนี้เราเข้ามา อันนี้คือมันดีมากตรงที่ มันล็อกโน้ตได้ด้วย คือคนอื่น คือมันล็อกโน้ตแบบเฉพาะได้ เฉพาะแต่ละโน้ตไม่ใช่แค่ล็อกแอปอะค่ะ แต่ว่าเจาะจงที่ แต่ละชิ้นงานเลย